สวัสดีครับ มาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาดูจุดปักหวาน
Let's find something to punch.
กันดีกว่า จุดที่หนึ่ง
Painmaker is coming.
ปักหวานดูรูนะ จุดนี้ครับ บริเวณนี้ ใช่ป่าวะ เออ ใช่ เราจะไปแบบว่องไวครับ หนึ่งจุดปัก ไว้
Let's find something to punch.
กันแก๊ง กันแก๊งได้
Oh, I like it.
สมมุติเรายืนเลนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออ แล้วแม่งก็มาตุ๋ย
Let's find something to punch.
เราสามารถเห็นตรงนี้ได้
Oh, I like it.
แล้วก็เอาต้นไม้ออกก็ได้ถ้ามี ขวานนะ
One of your structures is under attack.
Let's find something to punch.
เราจะมาดูวงกว้างของมัน
Oh, I like it.
โอเค เรา ดูจุดต่อไปกันนะ
One of your structures is under
จุดที่สองครับ
Oh, I like it.
ปักหวานดูรูนะ นี่จุดนี้
Oh, I like it.
มาดูวงกว้างของมัน สามารถกันแก๊งได้เหมือนกัน เห็นไหม เอา Warden อยู่ไหนวะ
Let's find something to punch.
เฮ้ย ใจเย็น
You have not seen crazy yet.
มาดูกัน นี่ จะเห็น Warden ขึ้น เห็นไหม ขึ้นมาแล้วมันก็หาย โอเค จุดต่อไป ทำลายทิ้งเลย จุดต่อ ไปครับ
Pain is what makes me feel alive.
จุดนี้ ดูรูนได้เหมือน กัน
Tiger stance, baby.
อยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ย ตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ครับ
Oh, I like it.
เด็กสัตว์รัสเซีย
You ready for a challenge?
One of your structures is under attack.
Tiger stance, baby.
นี่จุดนี้เห็น สมมติว่า มัน
Oh, I like it.
มาแก๊งใช่ไหม แล้วก็เห็นได้ เดี๋ยว ผมทำลายนี้
One of your structures is under attack.
ก่อน สมมติล่างจะไปกัน เอ้ย กลางจะมาแก๊งล่างใช่ไหมครับ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ก็เห็นว่ามันขึ้น โอเค แล้วก็ save ไว้ จุดต่อไป
It's not over until I say so.
One of your structures is under attack.
จุดนี้ครับ จุดดูรูนนะ
Let's find something to punch.
เห็นเหมือนกัน
Painmaker is coming.
เห็นกว้างด้วย เห็นรูน เห็นรูนเกิด โอเค ต่อไป
Oh, I like it.
Rune.
Crazy. You have not seen crazy yet. Let's find something to punch.
จุดนี้ครับ
One of your structures is under attack.
Pain is what makes me
The Hellborn have destroyed a Legion
I.
เห็น
Look at
tower.
รูน กันแก๊ง
this, baby.
ดูวงกว้างรัศมี
It's not over until I say so.
วงกว้างมัน เห็นฝั่งนี้ โอเค ไกลเหมือนกันนะ เห็นรูนด้วย กันแก๊งได้ จุดนี้ครับ อีก2จุด
Oh, I like it.
เอาแค่ Ward ดู rune นะ Ward ดู rune เดี๋ยวสาธิตให้ดู บอกไปแล้วบอกทำไมวะ เห็นรูน เห็นรูน
I fear no opponent.
จุด ปักรูนนะ นี่เห็น เป็นวงกว้างว่าเห็นรูน สามารถเห็นตรงนี้ด้วย กันแก๊งได้เหมือนกัน
Let's find something to punch.
จุดนี้ครับ จุดนี้ จุดนี้ 1จุด อีก1จุด พอ ขี้เกียจอธิบายมาก แค่แบบเห็นรูนก็พอแล้ว เห็นว่ามันมาทางไหนก็พอ
One of your structures is under attack.
I fear no opponent.
จุดต่อ ไปครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง
Oh, I like it.
เรื่องการปัก เนี่ย
It's not over until I say so.
บางทีมันจะไอ้นี่ไง
Rune.
วิ่งมาตรงนี้ใช่ไหม ถ้ากลางขึ้นอ่ะ วิ่งมาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แต่มันจะเห็นรูนด้วย มีตรงไหนวะ ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่เห็นรูนไหม เห็นรูนไหม ตรงนี้นะ จำไว้ จำไว้ แค่มาบอกเฉยๆนะ บอกว่าจุด รูน เอ้ย ไม่ใช่
One of your structures is under attack.
ว่า ตรงไหน ตรงไหนมันห่วยเอ้ย ยังไงวะ <laughs> บอกว่า เนี่ย จุดปักหวานดูรูน ครั้งหน้าเราจะมา ครั้งหน้าเราจะมาดูจุดอะไรวะ
Let's crack open some skulls.
จุด ยุทธศาสตร์การปักหวานแก๊ง โอเค บาย บ้านแจ้